Joker จัดงานวันเกิดให้เด็กน้อย ในเหตุการณ์นี้จะมีเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งหักขาแมลงเล่นอยู่ เพราะเขาเซ็งที่ไม่มีใครมางานวันเกิดเขาเลยจนกระทั่ง Joker ได้มาทักทายเด็กน้อยคนนี้ ซึ่งทำให้เด็กเนี่ยดีใจมาก เพราะเขาคิดว่าในที่สุดก็มีคนมางานวันเกิดเขาสักที ซึ่ง Joker ก็งงว่างานวันเกิดอะไร ที่เขามาเนี่ยเพราะจะมาจัดการคนที่ไม่ไปตามนัด นั่นคือพ่อของเด็กชายคนนี้นั่นเอง พอ Joker รู้แล้วว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือลูกชายของคนที่เขาเนี่ยต้องมาฆ่า Joker เลยขอนั่งคุยกับเด็ก แล้วก็หักขาแมลงเล่นพร้อมกันกับเด็ก ซึ่ง Joker ก็ได้รู้ว่างานวันเกิดของเด็กคนนี้เนี่ยไม่มีใครมางานเลย เพราะเพื่อนๆของเขาเนี่ยต่างคิดว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นตัวประหลาด Joker ไม่เห็นด้วยอย่างแรง แค่เพียงเพราะเด็กคนนี้ชอบหักขาแมลงเล่น จะมาตัดสินว่าใครเป็นตัวประหลาดไม่ได้ เพราะทุกคนล้วนมีความประหลาดกันอยู่แล้ว และเมื่อพ่อของเด็กไม่อยู่เนี่ย Joker เลยขออาสาไปชวนเพื่อนๆของเด็กเนี่ยมาให้เอง บอกให้เด็กน้อยเนี่ยรอฉลองวันเกิดได้เลย พอมาถึงบ้านหลังแรกเนี่ยเขาได้ถีบประตูบ้านเข้าไปพร้อมทั้งขู่ครอบครัวที่เป็นเพื่อนของเด็กน้อยด้วยการปืนจ่อหน้าคนเป็นพ่อ แล้วบอกให้ไปร่วมงานวันเกิดด้วยทั้งครอบครัวเลย คนที่สองเขาใช้มีดขู่เด็กที่เล่นสเก็ตอยู่ แล้วบอกให้เอาของขวัญเนี่ยไปงานวันเกิดด้วย ครอบครัวที่สามเขาได้ใช้เครื่องปิ้งขนมปังทุบหัวคนเป็นพ่อจนสลบ พร้อมทั้งขู่แม่และลูกว่าพอไปถึงงานเนี่ยให้ขำมุกของเจ้าของงานด้วย ครอบครัวที่สี่เขาขู่ว่าจะจับแมวของครอบครัวนี้เอาไปต้มกิน ถ้าครอบครัวนี้เนี่ยไม่เอาขนมไปที่งาน และไม่เอาของตกแต่งเจ๋งๆไปด้วย แล้วเมื่อทุกคนรู้ว่า Joker เอาจริง พวกเขาก็ไปงานวันเกิดของเด็กน้อย พร้อมทั้งยินดีแบบปลอมๆให้เด็ก เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้น Joker ที่อยู่ข้างหลังเด็กเนี่ยเตรียมเสียบแน่นอน เมื่อเด็กเป่าเค้กเสร็จ พ่อของเด็กก็มาพอดี Joker เนี่ยขอคุยกับพ่อเด็กก่อนเลย Joker เข้าครัวไปพร้อมกับพ่อเด็กว่าที่เมื่อคืนเขาหนีงานเนี่ยทุกคนโดน Batman อัดหมดเลย Joker อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วจะได้ฆ่าพ่อของเด็กซะ แต่เขาก็เปลี่ยนใจหลังเจอเด็กแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าการรีบฆ่าเหยื่อไป ก็อดเล่นกับเหยื่อก่อนมันตายแน่ๆ Joker เลยบอกให้พ่อเด็กยื่นมือมา แล้วเขาก็เฉือนนิ้วของพ่อเด็กขาดเสียไปสามนิ้วเลย จากนั้นก็นำนิ้วไปปรุงอาหาร เสิร์ฟให้คนในงานกิน พร้อมทั้งบอกลาเด็กน้อยว่าเขาเนี่ยจะกลับแล้ว เด็กน้อยรีบวิ่งมาขอบคุณ Joker ที่จัดงานวันเกิดให้ พร้อมทั้งให้ของขวัญ นั่นคือกล่องเก็บแมลงของเด็ก Joker เนี่ยซึ้งใจมากที่ได้กล่องเก็บแมลงเป็นของตอบแทน เขาสัญญากับเด็กเลยว่าจะเก็บมันอย่างดี และจะฆ่าแมลงพวกนั้น ถ้าพวกมันเนี่ยออกจากกล่อง เป็นการขู่พ่อของเด็กไปในตัวด้วย ว่าถ้าออกนอกทางอีกเนี่ย Joker พร้อมจะกลับมาฆ่าเขาแน่นอน